อะไรครับทักทายเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับเราอยู่กันที่สามปีดีนะครับเป็นตะกร้อสามสามนะครับฝั่งเจ้าบ้านนะครับ เจ้าตีบเจ้าโทนแล้วก็เจ้าต้นปีดีนะครับฝั่งนู้นเป็นโปรโมเตอร์ฟูแล้วก็เจ้าโต้งแล้วก็พี่ต้นนะครับหนึ่ง สองยกขึ้นไปเอายกล้นหนึ่งสองพี่ต้นมงมาเอาเปิดโอ้เสียนะครับ ทักทายป๋านาวด้วยนะครับสวัสดีครับเราอยู่กันที่สามปีดีนะครับ เอาครับแต้ม เท่ากันหนึ่งหนึ่งนะครับ ฝั่งปีดีจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟนะครับ เอาต้งเปิดเอายกขึ้นมาอยู่ที่พี่ต้นพี่ต้นมงหยอดเอา ต้นปีดี เอาแปรไปก่อนฟูเปิดหนึ่งโต้งยกขึ้นมาพี่ต้นมงมาข้างหลังเรียบร้อยไหมเอายังอยู่ เอายกล้น หนึ่ง ยังมาอยู่ เอายกขึ้นไหมไหม เอามงยอดเอาเปิดเข้าป่าเข้าดงเรียบร้อย ทักทายวิเชียนอินจ้อยด้วยนะครับเอาละครับเจ้าบ้านนำไปที่สองต่อหนึ่งนะครับ ทักทายเพื่อนสมาชิกที่อยู่กับทางบ้านทั้งสิบคนที่เข้ามารับชมอยู่ตอนนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เอาต้งเปิด เอายกขึ้นมาอยู่ที่พี่ต้นโอ้
หนึ่งหมื่น สองหมื่น และก็สามหมื่นครับ และก็
เอาเสิร์ฟไป โอ้ยเสิร์ฟออกนะครับ สนามอยู่ในซอยปีดียี่สิบหกนะครับไม่รู้แยกไหนนะครับแอดมินก็มุดมุดมานะครับ มาครั้งแรกด้วยนะครับไม่รู้จะออกถูกหรือเปล่า รู้จะออกจากซอยถูกหรือเปล่า เก่ง ปีดีซอยไหนเนี่ย แยก เข้ามาปีดียี่สิบหกเข้ามาสุดซอยนะครับแล้วก็เลี้ยวเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
เลี้ยวซ้ายซ้ายซ้าย ซ้ายแล้วก็แล้วก็ตรงมาเสร็จแล้วก็ขวา
เข้ามาซอยปีดีสุดซอยแล้วเลี้ยวซ้ายใช่เหรอ
ใช่ มันขับตรงมาใช่ไหมล่ะก็เลี้ยวซ้าย ซ้ายเสร็จแล้วก็ขวา
เข้ามาในซอยปีดียี่สิบหกเข้ามาสุดซอยแล้วเลี้ยวซ้าย
มาชนกำแพง
เลี้ยวซ้ายแล้วก็
มาชนกำแพงแล้วเลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวา
เลี้ยว เข้ามาปีดีซอยยี่สิบหกวิ่งมาจนสุดซอยแล้วก็จนชนกำแพงแล้วก็เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวขวาเออ
เลี้ยวซ้ายเสร็จก็เลี้ยวขวาก็จะมาเจอใต้ทางด่วน
ขวาแล้วก็ซ้ายอีกแล้วก็ซ้ายอีก
แล้วก็ซ้ายอีกทีหนึ่งนะครับ เข้าปีดียี่สิบหกมาจนสุดซอยเลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวาวิ่งตามทางจนสุดแล้วก็เลี้ยวซ้ายแล้วเข้าสนามตะกร้อ อ่าฟังเขามาแบบนั้นนะครับทักทายสุวิทย์สารกุลนะครับ ปีดียี่สิบหกนะครับเข้ามาจนสุดซอยเลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับ เอามงไปเรียบร้อย เอาเปิดหนึ่งเอายกขึ้นไป เอามงไปเอาเปิดโอ้โหยืนถูกที่ถูกเวลาด้วยเอาแล้วครับมงไปโอ้เรียบร้อยบวกไปหาโปรโมเตอร์ฟูกันเรียบร้อยสิครับกำลังยืนลุ้นอยู่นะครับโปรโมเตอร์ ลูกมันจะมาตอนไหนนะครับ เอาโต้งยกขึ้นมาเอาพี่ต้นมงโอ้เรียบร้อย แต้มตามอยู่ที่หนึ่งหกนะครับ เอาเปิด เอายกขึ้นไป เอามงยอดเรียบร้อย หนึ่งหกนะครับ เอาเปิด เอายกขึ้นมาเอาพี่ต้นพี่ต้นพี่ต้นมองมาเอาเปิดโอ้โหนะครับ เอาละครับนักกีฬาบอกเขียนตะกร้อมาทีละสองลูกนะครับ ทักทายชายยอดยืมรุ่งเรืองกิจนะครับเอาเปิดหัว เอายกขึ้นไปเอายกไม่ได้ โอ้โหนะครับเปิดเองยกเองทำเสียด้วยนะครับ เอาละครับไล่มาเป็นสองต่อหก เอาเปิดหัว เอายกขึ้นไป เอามอง เอาเสิร์ฟเอาเปิดหนึ่ง เอายังได้อยู่เปิด เอายกยกล้นหนึ่ง สองอยู่ที่พี่ต้นมองมาเอาเรียบร้อยไล่มาเป็นสามต่อหก เอาเปิดหัว เอายกขึ้นไป เอามงโอ้ยเรียบร้อยมงไปหาโบเตอร์ฟูเรียบร้อยแล้วครับ ทักทายสจิต แล้วก็ธินกรจันนอกนะครับแล้วก็พิเชษสังขจารย์ด้วยนะครับสวัสดีครับเราอยู่กันที่ปีดีซอยยี่สิบหกนะครับ เอาเปิดหัว เอายกขึ้นมาอยู่ที่พี่ต้นมองมาเอาเปิด เอายกขึ้นไป เอาโมงยอดต้นเปิดยกขึ้นมาอยู่ที่พี่ต้นเอายกล้นล้นมาอยู่ที่ปีดีปีดีมองไปต้นเปิดหัวได้ยกขึ้นมาเอาเอาเอาล้นมาหนึ่ง ล้นสอง เอามองไปเรียบร้อย
บักเข้าไป
เอาเสิร์ฟเอาเปิดหนึ่ง ยกขึ้นมา เอาโมงมาข้างหลังเอาเกี่ยวได้เอาวิ่ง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 เอายกเข้าป่าเข้าดงขึ้นหลังคาโอ้โห ยกโดนใต้ทางด่วนนะครับสนามนี้คงสนามใต้หลังคาเป็นทางด่วนนะครับ เอาเปิด เอายกขึ้นมา หนึ่งสอง ถ้าอยู่ช่วงหน้าฝนนะสนามนี้เตะได้นะครับ ไม่ต้องกลัวฝนแล้วครับ เอาหมวกมาโอ้ยหมวกไม่ข้าม ทักทายเจ้าลุ่งพนาด้วยนะครับทักทายปูบัตรหนองลีด้วยนะครับ เอาเสือไปแปดต่อสอง เอาครับเก้าสองแล้วครับ ไปครับ สองเก้า โอ้ยลูกลงนะครับ สามเก้า เอาโมงว่าเอายังเกี่ยวได้อีกเอาโมงไม่ข้ามโอ้โหไล่มาเป็นสี่ต่อเก้า เสมอเจ้าบ้านครับเอาต้นมาดดีนะครับ เสมอได้ห้ามพิมพ์ราคาต่อรองเข้ามานะครับเจ้าต้นมาดดี เอาเปิด เอายกขึ้นไป หนึ่ง สองเอาอยู่ที่พี่ต้นมงยอดเรียบร้อยเอาไล่มาเป็นห้าต่อเก้า ทักทายธีรพงษ์เศรษฐวิสัย ทักทายเจ้าบัตรดูผีด้วยนะครับ ห้าเก้า เอาเปิดหัว เอายกขึ้นไป เอาโมงไปโอ้ยโมงออกเอาแล้วครับไล่มาเป็นหกเก้า ทักทาย พี่เดี่ยวนะครับทักทายคุณกิตติพันธ์ด้วยนะครับ หกเก้า เอาเปิดหนึ่ง ยกสองขึ้นไป เอามวงไปเอาเกี่ยวได้อีกโอ้ ตรงเปิดหนึ่งยกขึ้นมาอยู่ที่พี่ต้นเอายกหล่นเอายังอยู่ เอาแปรไปก่อนแปรออกอีกโอ้โหนะครับ สนามใต้ทางด่วนนะครับปีดีซอยยี่สิบหก เข้าซอยยี่สิบหกมาสุดซอยแล้วเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายวิ่งไปตามทางแล้วก็เลี้ยวขวา เลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าสนามเอาบวงมาเรียบร้อย เก้าหกนะครับ เอาเปิด เอายกขึ้นมาอยู่ที่พี่ต้นเอาหมวกมาข้างหลังเอาเปิดหัวได้เอายกขึ้นไปเอาวิ่ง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 เอาแปะไปก่อนไม่ข้าม ทักทายหน่องเกียงศักดิ์นะครับ เอฟ ซี ครับป๋าอิ๋วขอฟังปักเขาให้หน่อยครับทักทายต้นน้ำผมขี้เลนะครับเอาละครับเดี๋ยวรอพี่ต้นปักนะครับ เอาเปิด หนึ่ง เอายกขึ้นไป เอาปักเข้าไปเรียบร้อยไหมยังอยู่เอายกขึ้นมาเอาพี่ต้นปักยอดเอาอยู่เอายกเอาต้นปีดีปักให้เรียบร้อยไหมเรียบร้อยโอ้โห ระหว่างต้นปีดีกับ ต้นเดินสายนะครับ พี่ต้นลาดกระบังนะครับ เนี่ยนะ พี่ต้นบางพีนะครับหรือว่าพี่ต้น พี่ต้นบางพีนะครับฝั่งนู้นเอาจะโต้งเปิดยกขึ้นมาเอาวิ่งวิ่งวิ่งแปรมาก่อนเอาจะตีเปิดหนึ่งยกสองอยู่ที่พี่ต้นปักเอาให้เรียบร้อย ทักทายคุณพัชรพลด้วยนะครับ มีคนรับหลังเท้าไหมไม่รู้นะครับเพราะว่าแอดมินไม่รู้จักว่าสนามนี้นักกีฬาอยู่ มีพื้นเวทขนาดไหนนะครับแต่พอได้ซ้อมอยู่แล้วนะครับ ต้องมาวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับ วันเสาร์วันอาทิตย์นะครับตั้งแต่ช่วงเที่ยงวันยันเที่ยงคืนเสาร์อาทิตย์ เอาเปิดเฉพาะวันอาทิตย์นี้ก็อยู่วันเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองเอาโมงมาเอาเปิดหัวเอายกขึ้นไปอยู่ที่พี่ต้นพีดีโมงเข้าไปโอ้ยสนามเบลเลอร์วล่าโมงออกนะครับ ทักทายลิซันแบทครับสวัสดีครับแอดมินสายชิงตอนนี้แอดมินเสียงแหบแห้งแล้วนะครับเอาเปิดหนึ่ง เอายกขึ้นไปอยู่ที่พี่ต้นมงยอดเรียบร้อย เอาเสือไป เปิด เอายกขึ้นมา เอามง ป่าแล้วครับสิบเอ็ดต่อหกแล้วนะครับ เอาเปิดหัวเอายกขึ้นมา เอาพี่ต้นมงมาเรียบร้อย ทักทายเทพเด็กด้วยนะครับ หกสิบเอ็ด เอาเปิดหนึ่งเอายกขึ้นไป เอามงไปโอ้ย หงดีนะครับ
เมาทะเลาะกันถือไม้ถือพากัน
อย่าเข้าแต่ว่าอย่าเข้าไปนะถ้าเข้าไปก็
เอาครับเข้าสู่เกมการแข่งขันต่อนะครับ เอาเปิด เอายกขึ้นมาอยู่ที่พี่ต้นพี่ต้นมองมาเอายังอยู่เอายกโอ้โหไม่ได้แล้วครับ ทักทายกิติศักดิ์มีคุณด้วยนะครับทักทายธีรเดชเมืองหนองตูนทักทายไอ้อีกไม่มึงเรียกนะครับ เอาเปิด เอายกเอาโมงเข้าไปโอ้ เอาเปิด เอาโมงไปเอา โอ้ลูกออกนะครับ สิบเอ็ดหกเอ้าลูกลงนะครับ จบเกมนะครับฝั่งปีดีเอาชนะไปสิบสองต่อหกนะครับ ทักทายคุณรัศภาชัยบริบูรณ์นะครับสวัสดีครับ จบเกมนะครับทางเจ้าบ้านเอาชนะไปนะครับสิบสองต่อหกนะครับ เดี๋ยวแอดมินขออนุญาตตัดคลิปคู่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ